วิว วรรณเคลื่อนไหวทันทีหลังเจษยอมรับเลิกกันจริงน้ำตาคลอยังรักเขาอยู่ จากกรณีที่หลายคนสงสัยถึงความสัมพันธ์ระหว่างวิว วรรณและเจษ เจษฎ์พิพัฒน์สรุปความสัมพันธ์ทั้งคู่เป็นอย่างไรล่าสุดเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ก็ได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกและชัดเจนทุกประเด็นกับกองทัพสื่อถึงหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่ข่าวออกมาคือคุยกันแล้วว่าเลิกกันเลิกกันสัตว์ก็พักแล้วสาเหตุเท่าที่ตอบได้มันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของทุกๆคู่ที่มีทั้งความสุขและมีทั้งเรื่องที่ไม่เข้าใจซึ่งเราก็พยายามปรับกันมาเรื่อยๆเราพยายามกันอย่างเต็มที่ทั้งสองคน การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการคุยกันครับจนกระทั่งมันถึงจุดที่ต่างคนต่างก็รู้สึกว่าถ้าปรับมากเกินไปมันจะเป็นการเอาเปรียบความรู้สึกของทุกฝ่ายเราปรับกันมานานแล้วครับและสุดท้ายก็ตกลงกันด้วยดี เรื่องมือที่3ตอบได้ชัดเจนเลยว่าไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นปรางหรือว่าเป็นใครก็ตามส่วนภาพที่เห็นระหว่างผมกับปรางก็เป็นภาพจากละครเป็นภาพจากการโปรโมทมันไม่ใช่การที่เราไปไหนมาไหนหรือไปเที่ยวกันเองทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเข้าใจได้ครับ แต่จริงๆผมก็ได้ขอโทษปรางนะเพราะเขาเองก็โดนหนักโดนต่อว่าเสียหายจากเรื่องที่มันไม่จริงสถานะของผมตอนนี้กับปรางเราก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้น สำหรับกระแส feedback ต่างๆจริงๆผมเองก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนนะส่วนคนที่สนับสนุน support เรามาตลอด ผมเองก็ต้องขอโทษเช่นกันที่ทำให้รู้สึกผิดหวัง ถามว่าเสียดายความสัมพันธ์ไหมผมเองก็เสียดายครับแต่มันไม่สามารถไปต่อได้จริงๆแม้ในระหว่างทางจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเยอะมากและทุกวันนี้ผมก็ยังหวังดีกับเขามากๆยังรักเขาอยู่แต่ถ้ายังไปต่อในสถานะแฟนมันอาจจะเหนื่อยเกินไปสำหรับเราสองคน เรื่องที่ผมเสียใจคือเราไม่ได้มีใครทำอะไรผิดแต่แค่เราต่างกันและเราหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได้ ส่วนในอนาคตข้างหน้าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันไหม อันนี้ก็แล้วแต่เขาดีกว่าผมอยากให้ความสบายใจของเขาเป็นเรื่องหลักทุกอย่างต้องใช้เวลา ล่าสุดหากเข้าไปส่องที่ IG วิว วรรณที่ได้เคลื่อนไหวล่าสุดหลังเจษได้ออกมาให้สัมภาษณ์เลิกกันจริงโดยวิวได้โพสต์สตอรี่ออกกำลังกายพร้อมกับใส่อีโมจินิ้วสู้ๆ